สวัสดีค่ะมาพบกับช่องหวยเด็ดหวยดังนะคะ อ่ะวันนี้เราอยู่ที่สูตรหวยฮานอยพิเศษนะคะในวันที่สองนะคะ เดือนพฤศจิกายนนะ หกสี่นะคะเนาะ มาดูผลออกนะคะ ฮานอยพิเศษออกกันที่ห้าเก้าสองนะคะข้างล่าง หกหกนะคะเนาะ อ่ะ แอดให้เด่นที่แปดไม่มานะคะหนึ่งไม่มานะคะเนาะส่วนในชุดเก้าสอง แอดไม่มีนะคะเนาะ หกหกแอดก็ไม่มีนะคะอ่ะวันนี้ฮานอยพิเศษแอดหลุดนะคะเนาะ ขออภัยนะคะเนาะ มาดูฮานอยปกตินะคะ ออกที่ ห้าหนึ่งศูนย์นะคะข้างล่าง อ่ะ แปดสี่นะคะเนาะ แอดให้เด่นที่เจ็ด ไม่มานะคะห้าไม่มานะคะเนาะ ในชุดนะคะแอดเลือกไว้ที่แปดสี่ แปดหก ห้าเจ็ด ห้าเก้าและเจ็ดแปดนะคะ อ่ะ วันนี้เข้าเต็มๆนะคะที่ชุดแปดสี่นะคะเนาะวันนี้เนาะ อ่ะยินดีกับเพื่อนๆด้วยนะคะ ถูกชุดนี้กันนะคะเนาะ อ่ะนะคะ มาดูฮานอย วี ไอ พี นะคะ ออกกันที่ อ่ะตองสี่กันเลยนะคะเนาะข้างล่าง หนึ่งเจ็ดนะคะ แอดให้เด่นที่หก ศูนย์ลองไม่มานะคะเนาะ ตองสี่เบิ้ลนะคะสี่สี่ อ่ะแอดไม่มีนะแอดมีที่สามสี่สี่สามนะคะเนาะเฉียดไปหนึ่งแต้มนะคะเนาะส่วนหนึ่งเจ็ด แอดไม่มีนะคะวันนี้อ่ะหลุดกันไปนะคะเนาะ เข้าแค่นอยเดียวเนาะวันนี้วันนี้เรามาเจอกันใหม่ในวันที่สามนะคะ สามนอยเช่นเคยนะคะเนาะ อ่ะเรามาเจอนอยแรกกันก่อนนะคะก็คือนอย พิเศษนะคะเนาะ อ่ะมานอยพิเศษกันก่อนนะคะ อ่ะนอยพิเศษชุดแรกนะคะ มาโซนเก้ากันเลยนะคะ เก้าหนึ่งนะคะ เก้าสองนะคะ เก้าสามและ เก้าสี่นะคะเนาะ โซนต่อมานะคะ ศูนย์สองนะคะ ศูนย์สามนะคะ ศูนย์เจ็ดนะคะและ ศูนย์เก้านะคะเนาะ โซนต่อมานะคะ เจ็ดสองนะคะ เจ็ดเก้านะคะ หกห้านะคะ หกเจ็ดนะคะและ หกแปดนะคะเนาะ อ่ะโซนนี้นะคะแอดคัดให้เนาะเบิ้ลเบิ้ลนะคะ ห้าห้า เจ็ดเจ็ดนะคะเนาะ ส่วนโซนเด่นนะคะวันนี้ จะเด่นอยู่ที่ อ่ะ จะเด่นอยู่ที่ เก้านะคะลอง สองนะคะเนาะ เด่นเก้าลองสองเก้าแรกนะคะ เก้าหนึ่ง เก้าสามนะคะ เก้าศูนย์นะคะ เจ็ดเก้านะคะ ศูนย์สองนะคะ และ สองเจ็ดนะคะเนาะอ่ะ วันนี้คัดกันไปนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้า หกชุดนะคะวันนี้เนาะ อ่ะขออีกหนึ่งชุดก็คือ เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนะคะเนาะ ที่น่าจะเป็นไปได้นะคะจะมีอยู่ที่ เก้าหนึ่งนะคะ เจ็ดสองนะคะ สองศูนย์นะคะ และ เจ็ดศูนย์นะคะเนาะ อันนี้ที่แอดคิดนะคะเนาะหนึ่งสองสามสี่ชุดนะคะ หนึ่งสองสามสี่ชุดนะคะเนาะ อ่ะ ตารางขีดไว้ให้นะคะเนาะตามตารางส่วนเลขที่แอดติ๊กไว้เผื่อท่านใดชอบจัดไปนะคะ มาดูฮานอยปกติกันบ้างนะคะเนาะ ฮานอยปกติชุดแรกวันนี้นะคะ มาเลย หนึ่งหนึ่งนะคะ หนึ่งสองนะคะ หนึ่งหกนะคะ และ หนึ่งแปดนะคะโซนต่อมานะคะ สองหกนะคะ สองสามนะคะ สองสองนะคะ และ สามสามนะคะเนาะ โซนต่อมานะคะ แปดสามนะคะ แปดสี่ แปดห้านะคะ สี่เจ็ดนะคะ สี่เก้านะคะ และ สามหกนะคะเนาะ อ่ะ อันนี้จะเป็นในโซนนะคะเนาะโซนต่อมานะคะ สองศูนย์นะคะ อ่ะนี่จะเป็นในโซนเนาะ และสี่ห้านะคะ ตัวเด่นนะคะวันนี้ จะเด่นอยู่ที่ สอง รองหกนะคะ อ่ะสองรองหก ชุดแรกนะคะ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสองนะคะ สองหกนะคะ หนึ่งหกนะคะ และก็ หนึ่งสองสามสี่ สามสามนะคะ สามหกและ สี่ห้านะคะเนาะ ท่านใดชอบนะคะเนาะ จัดไปนะคะเนาะ สองหกนะคะ หนึ่งหกนะคะ สามสามนะคะ สามหกและ สี่ห้านะคะเนาะ หนึ่งสองสาม อ่ะอีกหนึ่งชุดก็คือหนึ่งแปดนะคะ อ่ะท่านใดชอบ นะคะเนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกชุดนะคะเนาะ มาดูฮานอย วี ไอ พี ต่อนะคะเนาะ ฮานอย วี ไอ พี นะคะชุดแรกนะคะ แปดแปดนะคะ ห้าห้านะคะ เจ็ดเจ็ดนะคะ สามสามนะคะเนาะ อ่ะโซนต่อมานะคะ เจ็ดศูนย์นะคะ เจ็ดหนึ่งนะคะ เจ็ดสองนะคะ อ่ะโซนต่อมานะคะ หกแปดนะคะ หกเจ็ดนะคะ หกห้านะคะ อ่านะคะ แปดศูนย์นะคะ และแปดหนึ่งนะคะเนาะ อ่ะนี่จะเป็นในโซนนะคะเนาะชุดฮานอยพิเศษนะคะ ส่วนชุดเด่นนะคะวันนี้เด่นอยู่ที่ แปด ศูนย์นะคะเนาะ อ่ะ แปดและศูนย์นะคะเนาะ ขอเพิ่มอีกหนึ่งชุดนะคะก็คือ แปดห้านะคะเนาะ อ่ะชุดแรกนะคะเริ่มเลย แปดแปดนะคะ หกแปดนะคะ แปดหนึ่งนะคะ อ่ะแอดเลยหนึ่งชุดก็คือ หกศูนย์นะคะเนาะ อ่ะอีกชุดนะคะก็คือ สี่ห้านะคะเนาะ หนึ่งสองสามสี่นะคะวันนี้เอาสี่ชุดนะคะเนาะ และห้าห้าด้วยนะคะ กลัวใจจะมาเบิ้ลนะคะเพื่อนๆเนาะ มีสิทธิ์นะคะเนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะคะวันนี้ กับฮานอย วี ไอ พี นะคะเนาะ อ่ะวันนี้ฮานอย วี ไอ พี นะคะเนาะ ได้ชุดนี้กันไปเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาดู กันเย็นนี้นะคะลุ้นกัน ลาคลิปนี้ไปสวัสดีค่ะ